ท่านผู้ชมเคยอยากจะทำซอฟต์แวร์ของตัวเอง แต่เพราะเราไม่ได้เรียนซอฟต์แวร์มาเลยไม่รู้จะเริ่มยังไง หรือท่านผู้ชมอาจจะเป็นคนที่ตอนนี้กำลัง stuck เพราะว่าไปจ้างทีมจ้างบริษัทมาแล้วซอฟต์แวร์ปัจจุบันไม่สามารถแก้ไขได้เคยสงสัยไหมว่าเราพลาดตรงไหน หรือได้รับคำสั่งมาว่าเออเนี่ยบริษัทต้องเริ่มทำแอปทำซอฟต์แวร์ แต่ไม่รู้เลยว่าจะต้องเริ่มไง วันนี้คุณมาเจอผม pacanata เราจะเล่าให้คุณฟังว่าการทำซอฟต์แวร์ หรือการเลือก software company มาสร้างซอฟต์แวร์ให้เราเนี่ยเป็นยังไง สวัสดีครับผม Pac Umpudh จากรายการ pacanata นะครับ เราจะมาคุยกันเรื่องซอฟต์แวร์ซอฟต์แวร์วันนี้ ซึ่งขอบอกเลยว่าเป็นปัญหาที่เห็นได้เยอะมากนะฮะลูกค้า partner คนรู้จักจะเจอปัญหาเหล่านี้ครับ สิ่งที่เราต้องรู้ถ้าเราอยากจะสร้างซอฟต์แวร์ ผมจะลองเล่าให้ฟังว่ามันมีหัวข้ออะไรบ้างที่เราต้องรู้ ข้อที่หนึ่งเลย ต้องมี mindset การสร้างซอฟต์แวร์ที่ถูก ข้อที่สองเราต้องรู้ว่าเราอยากจะสร้างอะไร ก็คือเรียกว่า feature ข้อที่สามเราต้องเรียนรู้ด้วยว่า tech หรือ tech stack หรือ tool ที่เรามาใช้ในการสร้างซอฟต์แวร์เนี้ยจริง ๆ มันมีผลในทั้งระยะสั้นและระยะยาว ข้อที่สี่ต้องรู้เรื่องของการเงิน ว่ามันจะต้องใช้เงินเท่าไหร่ จะได้รู้ว่า rate ในตลาดประเทศไทยกำลังมีประมาณเท่าไหร่ แล้วข้อสุดท้าย คุณต้องรู้เรื่องกฎหมายด้วย ผมจะขอบอกเลยว่าผมอาจจะเล่าทั้งหมดไม่ได้ก็เนี่ยเล่าหมดนี่คงหลายชั่วโมง แต่วันนี้จะพยายามเล่าสักยี่สิบสามสิบนาทีให้ฟัง เรามาเริ่มกันเลย ข้อที่หนึ่ง mindset คือการสร้างซอฟต์แวร์ให้เหมือนกับการซื้อของซื้อรถ ว่าเรามีเงินเท่านี้เราอยากจะซื้อรถ แต่การสร้างซอฟต์แวร์เหมือนกับการปลูกต้นไม้ หรือร่วมกันสร้างบ้าน เน้นที่ร่วมสร้างบ้าน หมายความว่าซอฟต์แวร์เนี่ยเป็นสิ่งที่ต้องถูกสร้างขึ้นมา หลายคนจะนึกว่าเออเราจ่ายตังค์ปุ๊บเราจะได้ของที่เราต้องการ สิ่งที่ผมค้นพบคือคนส่วนใหญ่ไม่รู้หรอกว่าตัวเองต้องการอะไรจริงๆ เพราะเรื่องของการสร้างซอฟต์แวร์เป็นรายละเอียดทั้งนั้น เพราะฉะนั้นอยากให้ทุกคนคิดว่าเหมือนกับถ้าใครเคยผ่านการสร้างบ้านมาแล้ว จะรู้ว่าประสบการณ์มันเป็นยังไง อันที่สองที่อยากจะเสริมเรื่องของการสร้างบ้าน ก็คือถ้าเป็นไปได้ การเลือกคนที่สร้างที่ถูกต้องเนี่ย ผมขอบอกเลยว่าคือครึ่งหนึ่งของความ success factor อีกเกือบครึ่งหนึ่งคือตัวคุณ ให้คุณรู้ว่าคุณอยากสร้างบ้านแบบไหน แล้วพยายามหาคนที่มีประสบการณ์ในการสร้างอะไรอย่างนั้นมาแล้ว อันนี้คือตัวสำคัญที่สุดหลักนะครับ ในการสร้างซอฟต์แวร์ออกมาแล้ว ได้ซอฟต์แวร์ที่เราอยากได้ต้องการทำงานได้ดี แล้วอยู่ใน budget ที่เราพอรับได้เนี่ย คือหาทีมงานที่เคยสร้างซอฟต์แวร์เหมือนที่คุณเคยอยากสร้างมา แล้วผมอยากจะบอกว่าถ้าผมต้องเลือกระหว่าง junior programmer คนหนึ่งขอใช้คำว่าโปรแกรมเมอร์ junior programmer แต่เป็นคนหนึ่งคือเป็น senior programmer คนหนึ่งนะมีประสบการณ์ทำงานมาเยอะมากกว่าเยอะ เก่ง แต่ถ้า junior โปรแกรมเมอร์เคยผ่านงานที่เราอยากจะให้ทำมาแล้วเนี่ย กับ senior ไม่เคยผ่านผมเลือก junior assuming ว่าทั้งสองคน mindset ดีเท่ากันพยายามเท่ากัน เพราะว่าขอบอกเลยว่าประสบการณ์คือสิ่งที่สำคัญที่สุดในการสร้างซอฟต์แวร์สิ่งหนึ่งให้สำเร็จ อันนี้ถ้ามี mindset ถูกแล้วคือว่าเหมือนสร้างบ้าน แล้วก็จงเลือกคนที่มาสร้าง เหมือนกับที่เขาเคยทำมาแล้วเนี่ย งั้นเรามาลงเรื่องของ technical details กันเลยดีกว่าว่า คุณควรต้องรู้อะไรบ้าง เอาเรื่องของ process ก่อน การสร้างซอฟต์แวร์ที่สุดคือการใช้สิ่งที่ผมขอเรียกว่า agile methodology หรือการสร้างแบบ agile ถ้าเข้าใจในหลักอันลึกซึ้งของ agile ความหมายคือสร้างซอฟต์แวร์ที่สามารถใช้งานได้เลย ไม่ว่ามันจะเล็กขนาดไหนให้ได้ภายในประมาณ สองถึงสาม อาทิตย์ ไม่เกินนี้ แต่ใช้ได้เลยนะ เพราะผมอยากจะบอกเคล็ดลับของการสร้างซอฟต์แวร์อย่างหนึ่งคือ ซอฟต์แวร์จริง ๆ แล้วอะครับ มันคือตัวที่ประสานความเข้าใจหรือ mid communication ของ stakeholder หรือทุก user ที่มาเกี่ยวข้องกับตัวซอฟต์แวร์นี้ เพราะฉะนั้นวิธีเดียวที่เราจะสามารถสร้างซอฟต์แวร์ให้ออกมาได้ แล้วมันจะออกมาดีเนี่ย ต้องเร่งเอาออกมันออกมาให้เร็วที่สุด แล้วให้ทุกคนที่มีส่วนร่วมเนี่ยได้ทดสอบลองใช้หรือลองเห็นมัน ผมเพิ่งผ่านงานอันนึงก็คงไม่ขอพูดชื่อบริษัทนะครับ แต่คือแบบว่าเชื่อไหมครับเราทำโปรเจกต์กับเขาตั้งเจ็ดเดือนได้มั้งทำเป็น sprint ไปเนี่ย คือที่เขาเรียกว่า sprint คือ agile เนี่ยห้าเดือนแรกนี่ไม่มีอะไรทุกอย่างไป โอ้แม่งเดือนสุดท้าย เนี่ยมี ซี อาร์ หรือให้เรามาแก้ไขซอฟต์แวร์เป็นร้อยชิ้นอ่ะทั้งๆที่เราส่งให้เขา test ทุกๆ sprint เลยนะนะฮะเพราะฉะนั้นมันเห็นได้ชัดว่าเขาไม่ได้เอาไปให้ใครทดสอบหรือใช้เลย key หลัก Agile คือทุกๆสองอาทิตย์ถึงสามอาทิตย์ ขอให้ตั้งเป็นกฎเหล็กกับไอทีมซอฟต์แวร์ที่คุณจะจ้างมาใช้ทำเลย ทุกอาทิตย์จะต้องมีอะไรออกมาให้ใช้ได้ทำจริงและขอมาถึงกฎข้อที่ สอง ในเรื่อง process ก็คือว่าถ้าคุณใช้ Agile แล้วอ่ะขอให้คุณคนที่จะใช้ตัวระบบเนี้ยหรือคนที่เป็นเจ้าของคนที่จ่ายเงินเนี่ย คุณเป็นคน test ตัวระบบที่คุณจ้างที่คุณต้องการที่มันเกิดขึ้นเอง ผมว่าการที่เอามา test เนี่ยจะ applicable ตั้งแต่นะครับยกตัวอย่างหนึ่งพวก startup founder ที่ตัวเองที่อยากจะได้ระบบสองเอ่อ project manager ของตัวระบบของของโปรเจกต์ที่เราต้องการสร้างขึ้นมาเป็น greenfield เนี่ยนะฮะสามผมคิดว่าคงอาจจะไม่ applicable กับบริษัทที่โอ้โห จ้างโปรเจกต์เป็นพันล้านหมื่นล้าน มันคงใหญ่เกินไปที่คุณจะมา test คนเดียว แต่ผมเชื่อว่าคนที่ฟังอยู่เนี้ยส่วนใหญ่คือพวก techstartup คนที่อยากจะทำ techstartup คนที่กำลังเริ่ม หรือหลาย ๆ คนที่เป็น project manager เข้ามา take โปรเจกต์ใหม่ ๆ ผมขอบอกว่าคุณเป็นคนเดียวที่จะรู้ว่าซอฟต์แวร์ที่จะถูกออกมาใช้งานเนี่ย มันควรจะต้องใช้งานยังไง ไม่ใช่โปรแกรมเมอร์แต่จะบอกว่าอันนี้ถ้าโปรแกรมเมอร์ดูอยู่เขาอาจจะหลายคนอาจจะเกลียดผมก็ได้นะ แต่โปรแกรมเมอร์ส่วนใหญ่จริง ๆ แล้วเหมือนช่าง ที่ทำงานไม่ใช่แค่ตามสั่งอย่างเดียว แต่หลาย ๆ ครั้งเขาทำงานคือไม่ make sense คือโปรแกรมเมอร์จะมี logic หรือความไม่ make sense ไม่เหมือนกับคนธรรมดาค่อนข้างเยอะ ผมค่อนข้างมั่นใจว่าถ้ามีคนที่อยู่ในโลก corporate ฟังตรงนี้จะเข้าใจ ที่แบบว่าทำไมโปรแกรมเมอร์มันไปคิดอะไรให้มันยุ่งยากทำไมไม่ทำแค่นี้ ใช่ครับ ผมถึงบอกว่ามันสำคัญมากที่คุณจะต้อง test ระบบ และไกด์โปรแกรมเมอร์ด้วยตัวเอง ก็กลับไปเรื่องเดิมเลยคือ ที่บอกว่าการสร้างซอฟต์แวร์เหมือนสร้างบ้าน ใครเคยสร้างบ้านแล้วปล่อยให้ช่างสร้างบ้านไปเรื่อยๆ ตามแปลนของ architect นะฮะสุดท้ายออกมาไม่ได้เหมือนกับที่เราต้องการ มันย้ำว่า process agile การ test ด้วยตัวเองเนี่ยข้อที่หนึ่งสำคัญมาก บางคนจะมาแย้งผมถามบอกว่าแล้วเราจะมี คิว เอ เพื่ออะไร พวก คิว เอ นี่ไม่มีอะไรครับ คิว เอ เป็นแค่การ test เพื่อให้เช็คว่าซอฟต์แวร์มันทำงานตามที่มันถูกสั่งไปจริงๆหรือเปล่า แต่ไม่ได้หมายความว่ามันใช้งานได้ ย้ำว่าซอฟต์แวร์ที่ไม่มีบั๊กไม่ได้หมายความว่าใช้งานได้ มันจะมีความไม่ make sense ของมัน ถือว่าผมเตือนมาแล้วนะฮะทุกบริษัทในประเทศไทยจะบอกว่าเวลาผมไปถามว่าเออเนี่ยคุณชอบ development process แบบไหนเวลาทำกันคุณทำ agile ป่ะครับ ทุกคนจะเริ่มรู้สึกแบบเสียวสันหลังหรือจะเริ่มรู้สึกแบบเสีย self ครับบอกว่าโอ้เราทำ agile แต่ผมไม่เคยเจอโปรเจกต์อะไรเลย ไม่ว่าจะเป็นของรัฐบาลของฝั่งเอกชนนะที่ถูกจ้างมาทั้งหมดเนี่ยที่คนคิดแบบ agile จริงๆ ทุกคนคิดคือราคาเท่าไหร่ไทม์ไลน์เท่าไหร่ไปทำมาให้เรียบร้อยทั้งที่ยังไม่รู้เลยว่าต้องการทำอะไรเพราะฉะนั้นโปรเจกต์ส่วนใหญ่ถึง fail การทำซอฟต์แวร์คือเขาไม่เข้าใจว่ามันใช้เวลา มันใช้พลังใจในการทำเพราะฉะนั้นอยากจะย้ำว่าคนส่วนใหญ่ไม่รู้หรอกว่า agile คืออะไรคราวนี้เนี่ยก่อนที่เราจะไปคุยเรื่องอื่นนะฮะตอนที่จะเริ่ม develop เนี่ยอยากให้รู้ว่าเวลาคุณจ้างทีมโปรแกรมเมอร์มาทำซอฟต์แวร์เนี่ยมันไม่ได้มีแค่โปรแกรมเมอร์หรือว่าทีมฟุตบอลเนี่ยก็มีทั้งกองหน้ากองหลังกองกลางโค้ชและขนาดกองหลังก็มีชื่อหลายตำแหน่ง มีตัวสำรอง ทีมการสร้างซอฟต์แวร์ทีมหนึ่งก็มีหลายตำแหน่ง คุณคงเคยชินกับคำว่าโปรแกรมเมอร์โปรแกรมเมอร์คือคนที่เขียนโค้ดสร้างซอฟต์แวร์ขึ้นมาได้จริงๆ ถ้าไม่มีโปรแกรมเมอร์ก็ไม่มีซอฟต์แวร์แต่เชื่อไหมถ้าคุณให้ทั้งโปรเจกต์อ่ะมีแต่โปรแกรมเมอร์คุณจะได้ซอฟต์แวร์แต่คุณจะใช้มันไม่ได้ เผลอๆไม่รู้ด้วยซ้ำว่าดูหน้าตาใช้งานไม่ได้ ก็เลยต้องมีอีกอย่างน้อยสองตำแหน่ง ข้อที่หนึ่งเราเลยต้องมีดีไซเนอร์ดีไซเนอร์ที่คอยมาไกด์ว่าการใช้งานของซอฟต์แวร์เนี่ยมันควรจะใช้เป็นยังไง หน้าตาควรจะเป็นยังไง เราเรียกนี้ว่าดีไซเนอร์ดีไซเนอร์โปรแกรมเมอร์ละถ้าให้เปรียบเทียบก็คือสาย art ก็จะเป็นดีไซเนอร์สายโปรแกรมเมอร์เป็นสายคณิตก็แล้วกัน แต่เชื่อไหมใช้ดีไซเนอร์ใช้โปรแกรมเมอร์ก็ไม่ได้หมายความว่าซอฟต์แวร์จะออกมาได้ เพราะอะไร timeline budget บริหารว่าใครทำอะไร ไม่มี ก็เลยต้องมีสิ่งหนึ่งที่เรียกว่าผู้จัดการ manager หรือ project manager คนนี้เป็นคนที่คอยบริหารว่าใครทำอะไร ใช่ไหมครับ คอยคุยต่อรองอะไรกับลูกค้าหรือ end user นะฮะ จริง ๆ แล้วที่ CODIUM เรา หรือหลาย ๆ ครั้งเนี่ยผมจะชอบให้ Project Manager เนี่ย ถ้าเป็นโปรเจกต์ที่ไม่สเกลใหญ่ ก็เป็นคนที่ไปอะไร เก็บ requirement กับลูกค้า แต่หลายครั้งในโลกธุรกิจเราจะเรียกอันนี้ว่า บี เอ หรือ Business Analyst แต่ผมมองว่าเนื่องด้วย พี เอ็ม เป็นคนที่กระจายงานให้กับทางโปรแกรมเมอร์ด้วยตัวเองเนี่ย หลาย ๆ ครั้งเขาควรจะเป็นคนที่ไปเป็นสื่อสารกับเอ่อทางลูกค้าได้เหมือนกัน สามแล้วนะครับ Project Manager Designer และโปรแกรมเมอร์ คราวนี้เราทำระบบออกมาเนี่ยโปรแกรมเมอร์ดีไซเนอร์ทำระบบออกมาเพราะ Project Manager เราจะรู้เลยว่าระบบมันสามารถที่ไม่มีบั๊กไม่มี error เราเลยต้องจ้าง tester เป็นบางกรณีนะฮะ เพราะฉะนั้นสี่ core หลักเนี้ยจะเป็นตัว core หลักของ ตัวทีมที่สร้าง ระบบขึ้นมา ซึ่งผมอยากจะบอกว่าคนที่ represent ฝั่งทางธุรกิจ คนที่บอกว่าเราต้องทำซอฟต์แวร์ออกมา แล้วมันจะเอาไปใช้ได้ขายได้หรืออะไร คือคุณ คุณ buyer หรือคนที่ว่าจ้าง คุณคือตัวแทนของฝั่งธุรกิจที่คุณรู้ว่าถ้าซอฟต์แวร์มันออกมาได้อย่างนี้อย่างนี้นะ โอ้ยฉันเอาไปขาย ฉันเอาไปใช้ได้อย่างนี้อย่างนี้ ทั้งคนที่ผมถึงบอกว่าครึ่งหนึ่งของความสำเร็จอยู่ที่คุณ และหลาย ๆ บริษัทที่ว่าจ้างอย่างเช่นบริษัทของผมหรืออะไรอย่างเงี้ย ผมไม่ได้บอกว่าบริษัทผม perfect เรามีการผิดพลาดอะไรกับลูกค้า พอสมควร แต่สิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะให้หลาย ๆ ท่านที่ดูอยู่คือ บางครั้งอะซอฟต์แวร์โปรเจกต์ fail คุณได้ ให้ requirement เขาดีอย่าง คุณได้ทดสอบระบบดีอย่าง คุณได้ set budget ดีอย่าง ได้ตั้งไทม์ไลน์ที่ reasonable หรือไม่ เพราะฉะนั้นการทำงานซอฟต์แวร์ process ที่ผมอยากจะพูดปิดคือมันทำงานเป็นทีม และอยากจะย้ำว่ามีเงินพันล้านร้อยล้าน ไม่ได้หมายความว่าคุณจะเสกซอฟต์แวร์ที่ สามารถตอบโจทย์ได้และใช้งานได้ดี ไม่ว่าคุณจะใช้เงินเป็นหลักหมื่นหลักแสนหลักล้านหรือหลักสิบล้านหรือร้อยล้านในการสร้างซอฟต์แวร์ถัดไปที่คุณอยากจะสร้างเนี่ย ผมอยากจะบอกว่ามันจะมีdocument เอกสารที่คุณสามารถที่จะเอาไว้ดู เข้าใจว่าการดีไซน์ระบบซอฟต์แวร์เนี้ย มันถูกสร้างขึ้นมาได้ยังไงบ้าง เอาแบบคร่าวๆ ที่เป็นเรียกว่าแบบ quick win หรือว่าเป็นแบบ lean ก็แล้วกัน ไม่จำเป็นต้องมีแบบเป็นร้อยเป็นสิบอย่าง ข้อที่หนึ่ง เอาแบบง่ายที่สุดเลยนะ ผมขอบอกว่าทุกๆซอฟต์แวร์ โดยเฉพาะฝั่ง business application เนี่ย เริ่มต้นด้วยการทำ business flow ตัวนี้จะเป็นตัวที่อธิบายว่าทุกอย่างมันควรจะทำงานอะไรไง ใครทำทำเมื่อไหร่ แต่ business flow เนี่ยมันไม่พอ การที่เราจะเข้าใจลึกขึ้น จะต้องมีสิ่งที่เรียกว่า mock up เพราะมันทำให้เห็นเลยว่าในแต่ละ action แต่ละ step เนี่ย หน้าตาของที่มันจะใช้งานจริงๆ มันจะหน้าตาออกเป็นยังไง สองแล้วนะครับ ถ้านอกจาก business flow และตัว mockup บางครั้งมันจะมีรายละเอียดใน logic หรือสิ่งการทำงานของตัวซอฟต์แวร์ที่เราไม่สามารถ capture ได้ด้วยภาพ เราเลย capture มันในตัวที่เราเรียกว่า S R S Software Requirement Spec คราวนี้ก่อนที่ผมจะไปใน part อื่นๆก่อน ผมอยากจะบอกว่าซอฟต์แวร์ที่ทำแล้วถูกต้องจริง ๆ ใช้งานได้จริง ๆ ไปถึงระดับโลกจริง ๆ มันเกิดขึ้นไม่ใช่เพราะว่า requirement ทุกอย่างถูกเขียนละเอียดยิบ แต่มันเป็นเพราะว่าทั้งสองฝ่ายคือผู้จ้างและผู้ถูกจ้างเนี่ยเชื่อใจซึ่งกันและกันแล้วก็ทำงานไปด้วยกัน โดยที่เน้นความเข้าใจตรงกันและไม่โกงกัน เป็นหลักไม่ใช่การที่เอา requirement มาเป็นที่ตั้งแล้วบอกว่าทำไมคุณไม่ทำตามไอ้ตัว specification ตามนี้พอถามได้คุณคิดว่า Facebook Instagram นะครับ WhatsApp นะฮะ Line คุณคิดว่าแอปเหล่านี้ตอนที่เขาเริ่มอ่ะคุณคิดว่าเขาเขียน specification ในคนที่สร้างคนที่ถูกจ้างทำเนี่ยเขามานั่งคุยกันแบบทำเป็น specification เป็น ที โอ อาร์ เขียนละเอียดยิบเสร็จปุ๊บแล้วถึงจะสร้างขึ้นมาไม่มีทาง เราอยากจะทำซอฟต์แวร์ตาม specification หรืออยากจะสร้างซอฟต์แวร์ที่มันสุดยอดออกมาแล้วมันใช้ประโยชน์ได้จริงๆ คุณเลือกเอาย้ำนะครับ เอกสาร deliverable ต่างๆ documentation ของซอฟต์แวร์ถูกสร้างมาเพื่อเป็นการ capture ความเข้าใจณตอนนั้น แล้วก็ implement ออกมา แล้วก็กลับมาทำใหม่ มันไม่ใช่ว่าการทำซอฟต์แวร์เอ่อ deliverable หรือ documentation จนหมดเสร็จแล้วค่อยทำรอบเดียวนั่นน่ะคือไม่ใช่ agile แน่นอน ทุกคนคงเคยได้ยินคำว่า blueprint หรือว่าถ้าเราสร้างบ้านเราก็จะมีเป็นเออเขาไม่รู้ว่าผังบ้านหรืออะไรใช่ไหมของซอฟต์แวร์เนี่ยเราเรียกว่า software architecture ตัวนี้เนี่ยครับอยากจะแค่พูดไว้เลยว่า ถ้าคุณทำซอฟต์แวร์อะไรแล้วปรากฏว่าระบบมันห่วยทำงานช้านะครับสเกลไม่ได้หรืออะไรอะผมบอกเลยกลับมาดูที่ architecture นะครับ architecture หลาย ๆ ครั้ง สามารถที่ดูไปได้ถึงได้แม้กระทั่งเรื่อง security ของซอฟต์แวร์ได้ด้วยเหมือนกัน นอกจาก software architecture แล้วมีอีกอันหนึ่งคือเราเรียกว่า data dictionary คือซอฟต์แวร์ทุกประเภทที่ถูกสร้างมามันจะต้องมีการเก็บข้อมูล ข้อมูลหน้าตาเป็นยังไง จริง ๆ แล้วอ่ะมันเก็บไว้เหมือนกับข้อมูลบน Excel เลย แต่ศัพท์เฉพาะของโปรแกรมเมอร์เวลาเขาพูดถึงดีไซน์เนี่ยเขาจะเรียกว่า data dictionary นะครับอ่ะทวนก็คือเราจะมี flow เราจะมี mockup เราจะมีเอ่อตัว S R S Software Requirement Specification ที่เขียนเป็น Word เราจะมี Software Architecture แล้วเราจะมีตัว Data Dictionary นะครับห้าตัวนี้คืออย่างต่ำนะฮะแล้วก็เพิ่มเพิ่มอีกนิดนึง การที่บริหาร process ทั้งหมดเมื่อกี้ไม่ว่าจะมีเอกสารที่ดีแล้ว รู้ว่าทีมมีใครบ้าง แล้วเราจะกะจะ test ด้วยตัวเองแล้วทำเป็น Agile ก็คือเป็น Sprint เนี่ย ผมขอย้ำอีกอย่างหนึ่งเลยคือ ต้องมี Project Management Tool Software ไม่ว่าคุณจะใช้เป็นตาราง Excel นะฮะ คุณจะไปใช้ซอฟต์แวร์อย่างเช่น Trello บ้าง Jira บ้าง หรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย ขอให้มี เพราะไม่งั้นจะไม่รู้เลยว่าต้องทำอะไรบ้าง จบ จบในเรื่องของการบริหารซอฟต์แวร์สร้างขึ้นมา คราวนี้เราก็จะมีเข้า process ที่เราเรียกว่าเวลาจะเริ่มสร้างซอฟต์แวร์เนี่ยสมมติเราตกลงเรื่อง commercial อะไรกัน ตกลงทีมงานอะไรละอ่ะเราจะต้องเริ่มสร้างแล้ว เราจะ break การทำในแต่ละช่วงในแต่ละ part เราเรียกว่า sprint นะครับทำทีละ sprint ก็บอกแล้วว่า สองถึงสามอาทิตย์ใน สองถึงสามอาทิตย์เนี่ยเราก็จะเริ่มกันตั้งแต่ดีไซน์ เอ่อคุยตกลงกันเรียบร้อยอ่ะสร้างสร้างเสร็จมีการทดสอบทดสอบเสร็จมีการเอ่อ deploy code ขึ้นไปถูกปะ deploy code คือหมายว่าเอาโค้ดขึ้นคลาวด์แล้วกัน เพื่อให้เริ่มใช้งานได้ แล้วเราก็ repeat เนี้ยไปเรื่อยๆทำไปเรื่อยๆจนจบ จริงๆ มีซอฟต์แวร์โปรแกรมเมอร์คนหนึ่งที่ผม respect มากๆเลย มากๆเลยนะเขาบอกว่าเขาไม่เขียนซอฟต์แวร์ specification อะไรทั้งสิ้นอะเขาบอกว่าซอฟต์แวร์คือการ solve problem หมายความว่าแค่เอา post-it note อะแล้วก็เริ่มไล่เขียนเลยว่าไอ้ซอฟต์แวร์มีปัญหาอะไรบ้าง แล้วทุกๆวันก็คือแค่แก้ไขปัญหาไปเรื่อยๆ จนไม่มีกระดาษมาอีกเลยเขาถือว่าซอฟต์แวร์จบ เนี่ยจริง ๆ แล้วอ่ะสำคัญมากเลยนะ เป็นแก่นเลยคือทุกอย่างที่เราทำมันควรจะแก้ไขปัญหาให้ไม่ว่าเป็นทั้งผู้ใช้งานโปรแกรมเมอร์โปรแกรมเมอร์ก็มีปัญหาได้ถูกปะ เจ้าของจ่ายตังค์นะครับ และหรืออื่นๆเนี่ยแก้กันจนหมดนะฮะอันนี้ก็ขอ นอกเรื่องไว้ คนที่พูดคนนี้ชื่อ Peter Hingens คนที่ผม respect มากจริงๆ ถ้ามีเวลาไปลองฟังดูวิธีการสร้างซอฟต์แวร์ของเขาผมชอบมาก อ่ะแล้วเรามาลองคุยกันว่า แล้วซอฟต์แวร์เนี่ยมันจะใช้เงินเท่าไหร่ rate ที่ประเทศไทยเท่าไหร่ อ่ะผมบอกได้เลย ถ้าไปจ้างพวกเด็กมหาลัยก็คงเป็นหลักพันต่อแบบหลักพันสองพันเป็นงานเป็นชิ้นอย่างเงี้ยฮะ แต่เป็นงานเล็กๆนะฮะหรืออาจจะหลักหมื่นก็มี แต่ถ้าสมมติว่าเราพูดถึงงาน professional ที่คุณจะทำ startup นะฮะ ผมบอกได้เลยว่า rate ในประเทศไทยเนี่ยไปจ้างพวกฟรีแลนซ์นะฮะผมว่าวันหนึ่งอย่างต่ำก็พันบาทสองพันบาทนี่เชื่อว่าหลาย startup ก็จ้างอยู่ที่วันละสองพัน นะเพราะฉะนั้นถ้าเราตีถัวเฉลี่ยว่าวันหนึ่งเออเดือนหนึ่งคนทำงานประมาณยี่สิบกว่าวัน ก็ประมาณหกหมื่นกว่าบาทถูกปะ เอ่อหรือสี่หมื่นกว่าบาทก็คงจะเป็นไปได้ คราวนี้นี่คือ rate พวกฟรีแลนซ์ถามว่ามีสูงกว่านี้ไหมมีนะฮะบาง consult ที่คิดว่าตัวเองเก่ง เอ่อมีประสบการณ์เยอะนะฮะชาร์จแบบชั่วโมงหนึ่งสองพันสามพันบาทก็มีนะฮะ เอ่ออันนี้คือ rate เป็นต้นอย่างเช่นที่เราสามารถที่จะ expect ได้ว่าอ่าถ้าโปรแกรมเมอร์ที่มานั่งคอยเขียนโค้ดให้เราต่อวันถ้าเป็นฟรีแลนซ์ประมาณเท่าไหร่ ถ้าสมมติว่าเป็น consultant ที่เก่งๆ มากๆ อาจจะไม่มาเขียนโค้ดละแต่แค่อธิบาย solve ปัญหาให้ อันนี้ก็อยากหลักสองสามพันสี่พันบาทต่อชั่วโมง คราวนี้ มันไม่ใช่แค่เราสามารถจ้างในคนเดียวไงเราต้องสร้างเป็นทีมถูกปะเพราะฉะนั้น ส่วนใหญ่ฟรีแลนซ์เนี่ยบางครั้งก็จะมีเพื่อนนะฮะมารวมกันเป็นแก๊ง หรืออาจจะโซโลอันนี้ก็แล้วแต่คุณแล้วล่ะ แต่ถ้าเป็นบริษัทส่วนใหญ่เขาจะสามารถ estimate มาได้เลยว่าเออต้องมีคนเท่าไหร่ นะฮะมีกี่คนแล้วก็เงินเท่าไหร่ ผมจะบอกได้เลยว่า ถ้าโดยเฉพาะคุณสร้างซอฟต์แวร์ครั้งแรก ผมไม่อยากให้ทีมใหญ่ไปเกินกว่า สี่ คน หมายถึงว่ามีคนหนึ่งคนอย่างน้อยที่เป็นคนคอยเก็บ requirement test ระบบทุกอย่างดีไซน์อะไร อีกโปรแกรมเมอร์สองคน max max maximum สามคน และหรืออาจจะมีเป็นดีไซเนอร์หรือ tester อีกหนึ่งคน ทีมที่กำลังดีเวลาเริ่มอะไรใหม่ ควรจะมีประมาณ สี่ถึงห้า คนไม่เกิน แล้วทำชุดแรกออกมาก่อน เมื่อกี้พูด rate ไปของแบบอย่างเช่นเป็นฟรีแลนซ์แล้วใช่ป่ะ อันนี้ถ้าเป็น rate ของตัวองค์กรผมก็เห็นตั้งแต่มี man day คนหนึ่งประมาณ เจ็ดพัน บาทนะฮะ ไปจนถึงแบบสมมติประมาณ หมื่นสองพัน ถึง หมื่นห้าพัน ต่อวันนะฮะ ถ้าแพงๆหน่อยพวกที่เรียกว่า เอส เอ พี อะไรผมว่า สองหมื่น สองหมื่นห้าพัน ต่อวันก็มีนะฮะ อันนี้คือ man day rate เลย ซึ่งก็คูณกันไปก็เห็นได้ชัดว่าทำไมซอฟต์แวร์ทำงานแค่เดือน สอง เดือนเป็นล้านก็มี ก็ไม่เป็นเรื่องปกติก็เป็นเรื่องทั่วไปของในตัวองค์กร เขาเรียกว่า enterprise software ไม่ว่าเขาจะชาร์จคุณเท่าไหร่ ผมว่าสิ่งสำคัญคือไปเรียก software vendor นะครับ จะเป็นฟรีแลนซ์หรือแล้วแต่คุณ เอามาสักสองสามเจ้า ลองเล่าให้เขาฟังว่าอยากทำอะไร ให้เขา estimate ให้ว่าราคาประมาณเท่าไหร่ คุณจะรู้ทันทีเลยว่าเงินที่คุณมีอยู่ในกระเป๋าเนี่ยกับไอ้ที่เขา estimate เนี่ยมันห่างน้อยขนาดไหน ผมขอพูดอย่างนี้ ถ้าเงินในคุณกระเป๋ามีอยู่แค่นี้ แล้วไอ้คนที่ที่ส่วนใหญ่เขาชาร์จกันประมาณขนาดนี้ผมขอให้คุณกด คุณต้องไป work ในการกด scope ของคุณให้ต่ำกว่านี้ ผมบอกเลยว่าดีที่สุดในการสร้างซอฟต์แวร์นะ คือเงินในกระเป๋าคุณมีอยู่เท่านี้ แต่ว่าไอ้ที่เขาชาร์จคุณอ่ะน่าจะประมาณนี้ เพราะคุณต้องเหลือ gap ไปด้วย เพราะมันจะ something will go wrong การบริหารซอฟต์แวร์ที่ดีที่สุดคือการที่เราทำให้คนที่เขาทำงานให้เราเนี่ย ไม่รู้สึกเหมือนว่าเขาโดนเอารัดเอาเปรียบ คือ คุณบอกว่าทำงานไปเรื่อยอ่ะแต่ฉันให้เงินคุณเท่านี้คนมันก็ทนได้ถึงระดับหนึ่งเท่านั้น แล้วผมเจอลูกค้าหลายเจ้าที่ทำอย่างนี้นะครับ ในอันนี้ในกรณีที่เราไม่คนที่ทำซอฟต์แวร์ไม่ผิดนะเนาะหลายที่ชอบที่จะให้มัน fix price fix contract เพราะอะไรรู้ไหมครับเพราะเดียวเลยเพราะเขาบอกว่าเขาขอ budget มาเท่านี้ ซึ่งความเป็นจริงแล้วอ่ะหลาย ๆ บริษัทจะรู้เลยว่าจริง ๆ แล้วพอคุณทำโปรเจกต์ซอฟต์แวร์คุณจะมีความต้องการเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา ทุกครั้งที่เปลี่ยนแปลงจริงๆ budget ได้เพิ่มขึ้นแล้วแต่คุณเนี่ยเอารัดเอาเปรียบบริษัทซอฟต์แวร์ด้วยการที่คุณไม่ยอมเพิ่ม budget ตาม ผมมีทางออก แล้วผมอยากจะให้การจัดจ้างจัดซื้อของภาครัฐ แล้วก็ของเอกชนทั้งหมดเป็นอย่างนี้ ก็คือข้อที่หนึ่งการทำซอฟต์แวร์ทั้งหมดมันต้องมี budget นะฮะการตั้ง budget เนี่ยเป็นการตั้ง budget ไว้ แต่เราไม่จำเป็นที่ต้องจ้างบริษัทที่จะมาทำให้เราเนี่ยเท่ากับจำนวน budget ที่เราต้องการ หมายความว่าผมกำลังบอกว่าถ้าคุณมี budget อย่างเช่น สาม ล้าน คุณอาจจะแบ่งซอยย่อยออกไปทั้งหมด สิบ ส่วน แล้วคุณก็เลยจ้างเขาทีละ สามแสนแล้วข้อดีก็คือว่าถ้ามันทำไปแสนสามแสนแรก สมมุติว่าเขาทำงานได้ดีจบ แต่อาจจะไม่ได้ดีมาก คุณไม่ค่อย happy คุณก็เลิกจ้าง แล้วคุณก็ไปจ้างคนอื่น นะฮะนี่คือสิ่งที่ผมเรียกว่า agile ประเทศไทยผมไม่เคยเห็น agile ไหนเลย จ้างผมมาทำงานผมไม่ happy กับผมแม่งก็จ้างต่อไปเรื่อยๆ คือมันแปลกมาก และก็เลยต้องมาพูดถึงเรื่องถัดไปก็คือเรื่อง technical stack เพราะอะไรรู้ไหมครับ การที่คุณจะไปเปลี่ยนเนี่ย ถ้าคุณเลือก tech stack ผิดตั้งแต่แรก หรือคุณยอมให้เขาเรียกว่าโปรแกรมเมอร์มาหลอกคุณว่าต้องใช้ tech stack อย่างนู้นอย่างเงี้ยครับ ก็อาจจะโดนล็อกเป็นแค่ต้องจ้างเขาอย่างเดียวไปตลอดกาลเพราะฉะนั้น tech stack เนี่ย ซึ่งเป็น topic ข้อที่สามเนี่ยถึงมีความสำคัญ เพราะว่าหลายคนละที่ผมเห็นที่เขาเปลี่ยนเขาไม่เปลี่ยนทีมไม่ได้เพราะอะไรฮะเขาดันไปเลือกซอฟต์แวร์ที่มันแบบ คนอื่นมาทำต่อไม่ได้อะเช่นแต่จะเรียก programming language อย่างเช่นที่เลือก พี เอช พี พี เอช พี ไม่ค่อยมีโปรแกรมเมอร์เก่งๆเดี๋ยวนี้เขาไม่ใช้กันแล้วครับ พี เอช พี มันห่วยนะครับ ก็ขออภัยหลายคนอาจจะมองว่าเออมันมีคนใช้เยอะแต่ผมก็ขอบอกว่าไอ้พวกคนที่ใช้เยอะมีแต่โปรแกรมเมอร์ที่มีเก่งทั้งนั้นนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าถามผม mainstream programming languages ที่พวกโปรแกรมเมอร์เก่งๆใช้ ผมว่ามีอยู่แค่ สี่ ภาษา TypeScript Python Kotlin Dart นะครับเอ่อ Swift เนี่ยหลายๆคนก็ใช้นะฮะแต่คือส่วนใหญ่แล้วช่วงนี้เท่าที่เห็นก็คือทำ mobile app ก็ใช้ cross platform language หมด อัปเดตอัปเดตเล็กน้อย เดี๋ยวนี้ Kotlin สามารถเขียนได้หมดแล้วนะฮะ iOS Desktop Android นะครับ มันเป็น multi platform แล้วเผื่อก็แข่งกับ Dart หรือ Flutter ตรงๆ ร้อยเปอร์เซ็นต์ก็กลับมาเรื่อง Tech Stack คือก็เลือกให้มันถูก เพราะถ้าเลือกผิดเนี่ยก็เจ๊ง แล้วผมขอบอกเลยว่าตอนที่เริ่มโปรเจกต์เนี่ย ขอพูดอีก สอง เรื่องเมื่อกี้พูดถึง Stack ไปแล้ว S แรกขออีก สอง S S ที่ สอง คือฝากทำ security test ด้วยนะครับ เพราะว่าส่วนใหญ่ security test เนี่ยถ้าไม่ทำไม่เซิร์ฟเวอร์ถูกแฮ็กนะครับ ก็ข้อมูลรั่วไหลผิด พี ดี พี เอ ถูก sue ได้ ก็รบกวนไปทำพวกที่เป็น security test ต่างๆ pen test หรืออะไรก็ว่าไปนี้ไปลอง Google จากอินเทอร์เน็ตได้ แล้วข้อสุดท้ายการ scale หลายคนก็ถามผมเหมือนกันว่าเนี่ยเรากำลังจะเริ่มโปรเจกต์เนี่ยเราจะทำให้มัน scalable ไปเลยไหมเอาลูกค้าร้อยแรกให้ได้ก่อนไหมเอาคนไปใช้ก่อนไหมผมเห็นหลายโปรเจกต์มากเลยอ่ะโอ้เราจะ scale เป็นระดับ Facebook แม่งทำออกมามีคนใช้ไปหนึ่งพันคนเลยทำเป็นแค่ virtual machine อันหนึงก่อนมีแค่เอาแบบบ้านหลังเล็กๆก่อนนะฮะอย่าเพิ่งไป scale ใหญ่มากเพราะ scale ใหญ่มากก็เปลืองตังค์นะครับ คุณรู้ไหมครับว่า Uber อะครั้งแรกเลยอะตอนที่ทำมาไอถ้าจำไม่ผิด founder มันชื่อ Travis Kalanick หรืออะไรสักอย่างเนี่ยไปจ้าง outsource Indian เออแต่มันก็รอดมาได้นะ คือคือระบบห่วยมากเลยรู้ป่ะ จนพอมันแบบ hit product market fit มีคนใช้เยอะ มันก็ได้ funding เข้ามาอะมันก็จ้างทีมยูอเมริกันก็มาเขียนโค้ดใหม่ ทิ้งใหม่ ทิ้งโค้ดพวก Indian เขียนหมด แต่เห็นไหม bad code แล้วไง ธุรกิจ win ป่ะ win ก็เป็นไปได้ คราวนี้พอเราพูดถึงเรื่องของการว่าจ้างเรื่องของเงินแล้ว ก็มาถึงเรื่องสุดท้ายแล้วครับ เรื่องของกฎหมาย ก็อยากจะบอกให้ชัดว่าข้อที่หนึ่งเลยสิ่งที่คุณจะต้องรู้คืออะไรครับ documents contract ตัวสัญญา นะครับ ต้องมีเพราะอะไรรู้ไหมครับ กฎหมายประเทศไทยนี้ถ้าใครไม่เป็นตามที่ผมบอกเนี่ยท้วงมาท้วงมาได้นะครับ คุณรู้ไหมครับว่ากฎหมาย intellectual property ทางด้านซอฟต์แวร์ของประเทศไทย เขียนไว้ว่า ถ้าไม่มีการ agree กันชัดเจนว่าสิ่งที่โปรแกรมเมอร์เขียนขึ้นมา เป็นของใครชัดเจนกันแน่ก่อนเริ่มเขียน ถือว่าสิ่งที่โปรแกรมเมอร์เขียนมาก็คือ source code หรือโปรแกรมที่เขาเขียนมาเนี่ยเป็นของโปรแกรมเมอร์ ผมเอา true story มาเล่าให้ฟัง มีบริษัท techstartup อันหนึ่งที่สุดท้ายตอนหลังถูก acquire ด้วย investor คือ investor มาซื้อไปเลยนะ ไม่รู้กี่ร้อยล้านนะครับ แต่ปรากฏว่าไอ้เจ้าของบริษัทนะครับ ด้วยความไม่รู้เรื่องของ legal ลืมให้โปรแกรมเมอร์เซ็นให้ intellectual property เป็นของบริษัท จนตอนสุดท้ายครับ โปรแกรมเมอร์รู้เรื่องนี้ก็เรียกว่าขาดจรรยาบรรณไป force ให้เจ้าของอะต้องจ่ายเงินให้กับโปรแกรมเมอร์ โชคดีไปที่สุดท้ายแล้วก็คือจ่ายไปก้อนหนึ่งก็ถือว่าเจ้าของก็ยังมีเงินเหลือเยอะก็ก็ขายไม่ได้จบไป แต่เห็นไหมครับ ข้อที่หนึ่งเลยคือ ถ้าไม่มีสัญญากับการว่าจ้าง ผมว่าคุณเอออย่าทำเลยครับ เพราะว่ามันไม่ใช่ของคุณนะฮะทำสัญญาให้ชัดว่า intellectual property เป็นของใคร ข้อที่สองตัวสัญญาตัวนี้มีเขียนชัดเจนว่า budget เท่าไหร่ เราจะจ่ายแต่ละ sprint เท่าไหร่ แต่ scope งานเนี่ยแล้วแต่ที่เราตกลงเพราะเราเลิกจ้างเขาได้ตลอดเวลาฮะบริษัทหลายบริษัท ผมขอเรียกว่างี่เง่าฮะพยายามเขียนไม่เยอะๆว่ามันต้องมีรายละเอียดต้องทำอะไรได้บ้าง แต่จริงๆแล้วสุดท้ายอ่ะสิ่งที่เขาทำคือเขาเอาเวลามาแลกกับเงินเพราะถ้าเรา fix ไว้ที่เรื่องเวลาอยู่แล้ว แล้วเราบอกเราจะเลิกจ้างเมื่อไหร่ก็ได้นั้นเท่ากับว่าเราได้ประโยชน์สองอย่างหนึ่งแสดงว่าเขาต้อง try very hard เพราะเขารู้ว่าถ้า sprint เนี้ยเขาทำไม่ดีเราก็เลิกจ้างเขา sprint หน้าละนี่คือเรื่องที่หนึ่งเรื่องที่สองคือคุณจะไป sweat detail ทำไม การทำซอฟต์แวร์มันคือการ work รายละเอียดด้วยการเป็น sprint sprint ไปก็ทำตรงนั้นแทนเลยครับแล้วเราก็ตั้ง budget แล้วเรามีเงินเท่าไหร่ที่จะทำแล้วผมก็บอกแล้วบอกว่าถ้าคุณมีเงินไม่พอ คุณไปเรียกมาสามเจ้า แล้วปรากฏว่า budget ที่คุณมีอยู่เท่านี้ แต่ทุกเจ้าแม่งบอกว่าเออมันต้องใช้เงินเท่านี้นั้นคุณรู้เหตุผลแล้วคืออะไร ของที่คุณอยากได้อะมันมากเกินกว่าเงินที่คุณจะจ่ายได้ คุณก็ต้องลด scope นะเพราะฉะนั้นเรื่องสัญญาผมอยากจะขอเน้นย้ำว่าทำให้ถูกต้องตั้งแต่ตอนแรก แล้วผมอยากจะขอบอกว่าให้ไปศึกษาเรื่องของ พี ดี พี เอ ดีๆ การเก็บข้อมูล Data พวกข้อมูลส่วนบุคคลดีๆ เพราะอย่างนี้ครับ คือกฎหมายประเทศไทยที่คุณจะต้องรู้หลักๆ จะมีประมาณ สาม อัน อันแรกเลย พี ดี พี เอ ซอฟต์แวร์คุณต้อง comply พี ดี พี เอ ด้วยคือเก็บข้อมูลส่วนบุคคลแบบให้ consent ให้เขาเอาออกได้ และฟังดีนะครับ คุณต้องเก็บข้อมูลให้มันมีความลับด้วย ก็คือถูก encrypt ไว้ อันนี้เป็นศัพท์เทคนิคขอให้ไปคุยกับโปรแกรมเมอร์ดีๆว่าทำยังไงที่ทำให้ถ้าข้อมูลถูก leak ออกไป แต่คุณจะไม่ถูกฟ้อง อันนี้คือเรื่องที่หนึ่งต้องรู้ข้อมูล พี ดี พี เอ ข้อที่สองพรบ log เก้าสิบ วันก็คือการเข้ามาเข้าออกระบบหรือการใช้ระบบเนี่ยต้องเก็บไว้ เก้าสิบ วันอย่างน้อย ถ้าไม่เก็บถือว่าผิดกฎหมายพรบเรื่องของการเก็บ log ข้อสุดท้ายมันมีเรื่องของ Cyber Attack ด้วย ก็อันนี้ก็ขอไปดูนะฮะนี่ฟังมาจาก ไอ เอส โอ Consultant อีกที แต่หลักๆ ผมอยากจะบอกเลยอันที่สำคัญที่สุดคือ พี ดี พี เอ เพราะค่าปรับถ้าจำไม่ผิดข้อมูลส่วนบุคคล leak ออกไปคุณ จะถูก fine ได้ถึง ห้า ล้านบาท อยากจะบอกว่าวันนี้เรามาคุยเรื่องอะไรกันก็คือว่าถ้าคุณเป็นเอ่อฮิปสเตอร์คนหนึ่งที่อยากจะสร้างซอฟต์แวร์นะครับทำ techstartup ขึ้นมา หรือได้รับภารกิจมอบหมายมาว่าเออต้องมาเป็น project manager สร้างซอฟต์แวร์อะไรให้บริษัทใหม่เนี่ย อะไรคือสิ่งที่คุณต้องรู้บ้าง ก็ขอ recap ว่า หนึ่ง คือ mindset สร้างซอฟต์แวร์เหมือนสร้างบ้าน ซอฟต์แวร์เป็นสิ่งที่ต้องค่อยๆสร้างร่วมไปด้วยกันนะครับ ขอให้รู้ว่า process การสร้างซอฟต์แวร์ทำยังไง สิ่งสำคัญคือทำแบบ agile คุณต้อง test เข้าใจว่าเอกสารของตัวซอฟต์แวร์เนี่ยมีอะไรบ้างนะฮะทีมประกอบไปด้วยอะไรบ้าง เข้าใจว่าการจ่ายเงินควรจะจ่ายเป็น sprint ไม่ใช่ไป commit เป็น สามสิบ ยี่สิบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์อะไรตามที่เขามั่วซั่ว อันนั้นไม่จำเป็นครับ อยากจะให้มีการบริหารงานที่ถูกต้องนะครับ มีการ Project Management Tool และก่อนเริ่มโปรเจกต์คุยให้ชัดว่า Software Stack ที่เราควรจะใช้คืออะไรบ้างนะครับ ถ้าไม่แน่ใจคุยกับ ChatGPT นะครับ มันช่วยให้คำตอบได้ หรือถ้ามีใครอยู่ในซอฟต์แวร์นะครับเนี่ยอย่างผมก็ค่อนข้างว่างนะครับ ติดต่อมาทาง pacanata ก็ได้นะครับ ข้อสุดท้ายคือเรื่องอะไร legal นะฮะทำสัญญาให้ถูก ย้ำ intellectual property ของซอฟต์แวร์ที่ถูกเขียนมาด้วยโปรแกรมเมอร์ ถ้าไม่มีสัญญาผูกมัดกันตั้งแต่แรกเป็นของโปรแกรมเมอร์นะฮะ ซึ่งวันนี้ผมแพ็คคำพุทธจากรายการ pacanata ก็คงจะจบใน episode ที่เราพูดถึงว่า อยากทำซอฟต์แวร์หรอแน่ใจแล้วหรือขอบคุณครับ